น้ำมันเครื่องแห้งนะครับนี่เหลือแค่นี้นะครับ Honda Click i นะครับ
ไม่งั้นน้ำดัน ได้รื้อหลายรอบ
แงกเลยติดแงกเลย ได้ดูดออกพีน มันเครื่องแห้งนะครับ จับนะ
อีกนิดนึง
หลุดไหม
ไม่ ยังไม่หลุดเลยน็อตขาด
โอ้โหขาดเลยแน่นขนาดเลย ที่ไหนสลักมันตกไปตรงไหน น้ำมันเครื่องแห้ง นะครับ สลัก กับก้านติดนะครับแต่ลูกสูบนะครับ ยังไม่ติดนะครับ โดนสลักก่อนนะครับกับก้านนะครับ แน่นนะครับจนน็อตตัวแรกขาดนะครับได้ใส่ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับถึงออก ดูดไม่ได้ครึ่งทางก็ขาดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เช็คน้ำมันเครื่องรถทันด้วยโดยเฉพาะรถออโต้นะครับเจอบ่อยมากนะครับ ปาดฝาใหม่นะครับเนื่องจากว่าฝาสูบโกงนะครับน้ำมันเครื่องแห้ง Honda Click 125i ซีลวาล์วเรียบร้อยเนาะ เอาจบวันนี้นะครับ ล้างแล้ว กบเลย